ำตานั้นก็ไหล ออกมาไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลย
โอ้โหกินน้ำปลาหวานมา
เอาเพลงง่ายๆกว่านี้ไหม
เรานั่งพื้นไหม
อยู่เฮ้ยไม่เจ็บ
มันมีแบบอะไรที่แบบมีโซฟามาตรงนี้มีปะเมื่อกี้มีปะ
ห้องนู้นมันที่นั่งเยอะกว่าปะ
ไปย้ายไป
เท่ากันนะเท่ากันเท่ากันเราก็ต้องยกเก้าอี้ไปไง
เฮ้ยเอาคืนแล้ว
นั่งข้างล่างดีสุดด้วยไปนั่งเล่นๆนะ
เดี๋ยวหายแล้ว
เฮ้ยไปเล่นสระว่ายน้ำกันไหม
ออกได้
ไปเดินเล่นกันปะเฮ้ยไปเล่นสระว่ายน้ำกันเถอะ เล่นไปนั่งพื้นเถอะจริงค่ะไม่เคยไปจริงหรอ ที่มันชิวว่ะ แหมคิว ขวดน้ำนี่เอาวางไว้ไหนได้เนี่ย ไม่ได้บอก พี่เมย์ เพลงธีมคอร์ดอะไรบ้างอะ G D อะไรอีกอะ ขอคอร์ดหน่อยจะเล่นโน คอร์ดอะไรบ้างสวย
เพลงตีมเนี่ยมันเป็น
พี่เอ็มโชว์เร็ว
ตึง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  E minor D ตึงตึง C
ทำไมไม่ซ้อมไม่รู้ไม่เห็นรู้มีคอร์ด
มัน
ก็ส่งต่อมันเยอะ
เสียงมันตีกัน
จังนะ
E minor ก่อน E minor ก่อน
E minor ก่อน
C C
นั่งได้ป่ะ
ได้เนาะ โหน่งตาย
ลองมาแล้ว นี่ในหนังสือก็มีอ่ะ
อย่าเล่นเป็นอ่ะเราน่ามีคนเล่นเป็นโนเก่ง
ไม่เก่งขนาดนั้น
โชว์พี่
คอร์ดอะไรบ้างนะ อันนี้เพลงอะไร
รอเพลงเดียวตึ้ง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 ผมหาเมโลดี้ให้พี่เล่นคอร์ด
พี่ภูมิเล่นเล่นเปียโนดิ
ช่วยกัน มาพอกันที
คอร์ดอะไรอ่ะ
E minor ก่อน E minor D C มีปากกาเขียนให้ทันทีเขียนได้ E minor พี่
D C เหรอ
E
minor อะไรอีก E minor อะไรอีก
E minor แล้วอะไร D
แล้วก็ E minor แล้วก็ D แล้วก็ C
D ไง
แล้วก็ C C แล้วก็ B B7
ยิ้มได้เลยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รัก
ทำไมเพลงนี้ฮิตจัง ในตอนนี้
มาแล้วว่าดู ได้แล้วมา
วนเหรอ
โทรศัพท์ใครเข้า
เว้ยว่าดูดิ
เฮ้ย
เชิญคุณภูมิออกนอกบ้าน
เดี๋ยวเราก็ให้เปลี่ยนชุดนอนนะพี่ชุดที่อยู่ในตู้หรอกางเกงลายสก๊อตอะไร
เต้นกันหลายๆคนก็ดีนะ นี่เขาให้ปิดหรือเปล่า
จบแล้วนี่
ของผู้หญิงอะ น่าจะเหมือนกันแหละแล้วเป็นลายสก๊อตด้วยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
จบแล้วนี่
เสื้อสีขาว
มานะติ๊ก
ใส่กางเกงยีนเต้นนะ
เปียโนมีประมาณ6ตัวในบ้านอ่ะ
โคตรเยอะ
7 ตัว เปียโน
มีทุกมุมอะ
ตามอยู่
มาไว้สำหรับแยกเรียนป่ะพี่ มาไว้สำหรับแยกเรียนเปล่า
ส่งไป
แยกเรียนอะ แยกเรียนแยกเลี้ยงอะไรหรอ หงุดหงิดป่ะ
แต่ว่า
แต่มองไปเป็นอังกฤษหมดเลย
เป็นภาษาอังกฤษ เราอ่านให้ฟังเปล่า
อ่านไม่ออก
อีอิทอะมุก ไม่เนี่ยอีทออน
แม็กไปไหน ดูมัน
เมย์เราไปดูมันมีห้องฟิตเนสไหมเหรอ
เฮ้ย ยังไม่ดูเลยว่ะไม่รู้ไปดูก่อน
ไหน
หาแล้วนะ
ว่ายน้ำอ่ะฮะ
ยังมีผู้ชมมากมายค่ะ ที่มีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการใช้เตาไมโครเวฟอย่างเช่นแขกรับเชิญของเราในวันนี้
อาหารที่เราอุ่นจากเตาไมโครเวฟจะมีรังสีตกค้างไหมอะคะ
หลักการทำงานของเตาไมโครเวฟเนี่ยนะคะคลื่นไมโครเวฟจะไปทำให้โมเลกุลของอาหารสั่นสะเทือน แล้วก็เกิดความร้อนขึ้นมาอย่างรวดเร็วค่ะ แต่ว่าคลื่นนี้ไม่สะสมอยู่ในอาหารนะคะ
แล้วแสงที่เราเห็นเวลาที่เราอุ่นอาหารนะคะ
เตาไมโครเวฟที่ได้มาตรฐานจะมีตะข่ายลูกกรงกันไม่ให้คลื่นทะลุออกมา ส่วนแสงที่น้องฝ้ายเห็นเนี่ยก็เป็นแสงจากหลอดไฟส่องสว่าง ไม่ใช่รังสีอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดค่ะ อาหารสำเร็จรูปส่วนใหญ่ก็จะมีคำอธิบาย วิธีการอุ่นด้วยไมโครเวฟระบุอยู่บนฉลากใช้เวลาใช้ความร้อนที่เหมาะสม ก็ช่วยป้องกันไม่ให้อาหารไหม้ค่ะ ภาชนะที่ใช้อุ่นในเตาไมโครเวฟก็มีความสำคัญค่ะ เราต้องเลือกใช้ภาชนะที่ได้มาตรฐาน มีเครื่องหมายรับรองนะคะว่าใช้อุ่นในเตาไมโครเวฟได้ ถ้าเราใช้เตาไมโครเวฟอย่างถูกวิธีก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัยไร้กังวลค่ะ
เล่นกล้ามแขน ไม่มี
เขาไม่ได้แนะนำไม่เหรอ
หอย หอยจ้า
พี่แมวลืมบอกเพื่อนเด็กมันต้องมีเว้ย พี่น้ำนั่งดีๆพี่
ก็เบาๆอ่ะมี เลอะเทอะเลยทีนี้ รองเท้าใครถอด มีอะไรเนี่ย
ไปยืนรอก่อนไม่แน่ใจ
เอาอยู่ไหน สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันที่ห้อง Music Room เลย บอกเพื่อนๆด้วย
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆมาที่ห้อง Music Room เลย
ทุกคนมานี่รวม Music Room
ไป อิ่มกันยัง
อิ่มมากค่ะ
<laughs> ย่อยสลาย ย่อยสลายเรียบร้อยแล้ว
ตื่นเต้นอะ หัวใจมันเต้นตึกตึก
<laughs> รู้สึกว่า เรามันคนละชั้นกัน <laughs> พี่ต้องนั่งข้างบนเหรอ รู้สึกเขินๆยังเลย วันนี้แจกโจทย์ครับ วันนี้แจกโจทย์
แจกโจทย์แสดงว่าศัตรูเยอะแน่เลย
ใช่
โจทย์แค่มา
เดี๋ยวก่อนเราจะแจกโจทย์เราก็มาคุยๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ หลายๆคนก็คงจะพอรู้ว่า ปฏิบัติการล่าฝันของเราครั้งนี้เนี่ยมันก็คือ ปฏิบัติการคืนความสุข นะครับ คือความสุขในที่นี้เนี่ย มันก็มีทั้งความสุขของเราความสุขของคนรอบข้าง ในมุมของแต่ละคนก็จะมีความสุขที่ในแต่ละเรื่องในแต่ละอย่างแตกต่างกันไปนะครับ ในมุมของเราที่เป็นคน นักร้องนักแสดงเราก็มีความสุขที่ได้ร้องเพลงได้แสดงได้ถ่ายทอดงานศิลปะ นะที่เรารักนะครับ ส่วนคนที่เขารักเราเขาเชียร์เราเขาก็มีความสุขที่ได้เห็นเรามายืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้เขามีความสุขนะที่เห็นคนที่เขาเชียร์ที่เขา สนับสนุนเนี่ย ได้ประสบความสำเร็จนะฮะไปถึงจุดที่ฝันเอาไว้พ่อแม่เราก็มีความสุข ในจุดที่เราได้เดินมาถึงในวันนี้เพราะฉะนั้นความสุขนี้มันเกิดขึ้นกับทุกคน ทุกเรื่องทุกราวแล้วแต่ว่าเราจะหยิบจับตรงไหนออกมานะครับ เราลองมาแบ่งปันกันนิดนึงนะครับว่า ความสุขของเราของแต่ละคนเนี่ย มันอยู่ในเรื่องอะไรบ้างในแง่มุมไหนเอาเรื่องง่ายๆก่อน ความสุขของตัวเอง กับความสุขของคนอื่น เราคิดยังไงเอาความสุขของตัวเองก่อนว่าตัวเองมีความสุขในเรื่องอะไร ที่สุด ใครก่อนก็ได้ ดูเหมือนจะยกมือ <laughs> บิดขี้เกียจ
ความสุขของตัวเองครับอะไรที่ทำแล้ว มันเป็นตัวเองแล้วก็ไม่เดือดร้อนใคร
ครับ
ครับ ใช่เลย